อยากเจอเนเน่ไหมไปไปแม่ถ่าย
เน่นั่งรออยู่นะ
ไปแล้วไปแล้วไปเจอเนเน่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ขนลุกอะแล้วดิวขนลุก
เนเน่อยู่ไหน เนเน่หายไปไหน
นะดิวเวอร์ เนเน่มาจากภูเขาแล้วเนเน่นั่ง airplane มาแล้ว
เนเน่หายไปไหน
อยู่ที่โซฟานั่งรอฟ้าใสอยู่
นั่งรอฟ้าใสอยู่ที่โซฟา
เนเน่หายไปไหน
เน่บอกว่าฟ้าใสอยู่ไหน
หายไปดิ ไหนเนเน่อยู่ไหนลูก เอาป้าลองลองยืนเอาลองยืนดิไปหาเนเน่ดิ
ฟ้าใสไปหาซิอยู่ตรงไหนนะ
เนเน่อยู่ไหนนะ
ฟ้าใส
เนเน่อยู่ไหนนะอยู่ตรงโซฟาป่ะลูกไปดูดิ
ตื่นเต้นจังเลย
เนเน่ไปไว้ไหน เฮ้ยฟ้าใสอยู่ไหนเนเน่อยู่ไหนเนเน่อยู่ไหน
เนเน่อยู่ไหนอะ
อยู่ไหน
เห็นยัง
เน่เน่ อยู่ภูเขาแน่
อยู่ไหน เนเน่มาแล้วเนเน่มาแล้วเห็นยัง
เฮ้ย
เห็นยัง
ว้า ย
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ทำไมอะ
ตัวสีขาวอ่ะ
เนเน่อาบน้ำมาแล้วไปดูดิไปดูดิไปดูเนเน่ดิ
เนเน่อาบน้ำไม่สกปรกแล้ว
ไปหาเนเน่แล้วหาเนเน่แล้วนี่ไง
ไปไปไปลงไปลง
เนเน่
ไปไปไป
นี่ไงนี่ไง
เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะลูก
เดี๋ยวน้ำเนี่ยอาบน้ำเสร็จแล้วไป
ใช่ป่ะ
เน่เน่เน่เลย
นี่ไง
เน่เน่เน่เลย
ก็เนเน่ไงลูกเนเน่
เนเน่เหรอลูก
เน่
มาหา
ถึงฟ้าใส
เน่ เน่
เนเน่
มาก
เน่เน่
จ้าเอเนเน่เหรอลูกอันนี้
เน่
เขาใส่รักเนเน่ไหม
เนเน่เหรอ เนเน่ใคร
ใช่ไหม
นี่เป็นพี่หมีเนี่ย
เนเน่
นี่เป็นพี่หมีไง
ผู้ใหญ่เยอะ
ฮะ
เนเน่ไง
เนเน่เหรอลูก
เนเน่มี
ลูก
เนเน่
เพื่อนด้วย
เหนื่อยผู้ใหญ่เยอะแยะ
อ่า
เนเน่อะไรเนเน่
ไหนอ่ะ
เหนื่อย
เนเน่โตแล้วไงลูกเนเน่โตแล้ว
ผู้ใหญ่
เนเน่อ้วนขึ้นไหมอ่ะ
เนเน่อ้วนเลย
ไม่ได้อย่าบังเลย เพราะแต่นั่นเนเน่ใช่ไหมลูก
ไป จับเนเน่เราหอมเลยหอมเนเน่เลย
หอมเนเน่ยังหอมเนเน่ยัง
หอมเนเน่หน่อยหอมเนเน่หน่อย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
หอมเนเน่หน่อยลูกหอมเนเน่หน่อย หอมเนเน่หน่อยลูก หอมเนเน่หน่อยลูก